สวัสดีค่ะ JK โน๊ะขอแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ พื้นที่ขนาด 87 ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้ตลาดท่ารั้วนะคะ อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้สันปูเลย รีโนเวทแล้วนะคะ เป็นบ้านมือสองราคาประหยัดค่ะ ราคา 1,400,000 บาท พื้นที่ 87 ตารางวา พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนค่ะ อยู่ในอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สามารถที่จะกู้ธนาคารได้นะคะ เป็นโฉนดลอยค่ะ มี Grab food นะคะ อยู่ในพื้นที่บริการด้วยนะคะ สะดวกค่ะ อยู่อาศัยสบาย สนใจทักได้เพื่อนัดชมแปลงจริงกันก่อน ทักหาผู้ขายตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป และแปลงนี้นะคะ ผู้ขายยังลงรายละเอียดไว้ว่าเป็นเจ้าของขายเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ